สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน วันนี้นะครับมีฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับชบาแก้วนะครับเป็นทีมหญิง รุ่น ยู ยี่สิบ ปีนะครับลงสนามพบกับ ทีมชาติวานูอาตูนะครับ ที่ประเทศออสเตรเลียในศึก Four Nation Tournament สองพันยี่สิบห้า นะครับจะลงแข่งขันเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับตามเวลาในประเทศไทยที่ไวกิ้งพาร์คนะครับ ถ่ายทอดสดทาง Facebook เอฟ เอ Thailand ช้างศึกและก็ YouTube ช้างศึกนะครับติดตามชมกันได้นะครับช่วงนี้ผมกำลังทำคลิปอยู่ก็เป็นช่วงเช้าน่าจะเป็น ระยะเวลาที่ผมบอกคลิปนี่แหละครับกำลังแข่งอยู่ติดตามให้กำลังใจน้องๆ ยู ยี่สิบ ด้วยนะครับเพราะว่าดูแล้วครั้งที่แล้วก็ถล่มหมู่เกาะโซโลมอนมาถึงแปดประตูต่อศูนย์ และนะครับในแมตช์ต่อไปจะเจอกับออสเตรเลีย ถือว่านะครับเป็น ทีมที่ค่อนข้างที่จะ เป็นทีมที่มีความหวังนะที่จะขึ้นมาสนับสนุนทีมชุดใหญ่ซึ่งจะแข่งขันในวันพรุ่งนี้นะครับ ทีมของฟูจิโตะอิเคดะนะครับ หัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวญี่ปุ่นเนี่ย ทีมชบาแก้วชุดใหญ่จะพบกับทีมชาติเกาหลีในวันพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นะครับในรายการ Pink Lady Cup นัดที่สองนะครับที่นครดูไบสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ก็วันพรุ่งนี้นะครับทีมชุดใหญ่ของเรานะครับฟุตบอลหญิงของเราจะลงสนามเวลา สิบแปดนาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย พบกับทีมชาติเกาหลีครับถ่ายทอดสดทาง เว็บไซต์นะครับแฟนโซน Pink Lady Cup นะครับก็สามารถติดตามให้กำลังใจได้นะครับเพราะว่าทีมหญิงชุดนี้มีเป้าหมายไปถึงฟุตบอลโลกนะครับ ก็ถือว่าวันพรุ่งนี้เจอทีมที่ค่อนข้างจะมี ranking สูงนะเกาหลี อยู่ที่อันดับที่ยี่สิบนะครับของเราก็สี่สิบกว่าก็ถือว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่งที่เอาไว้ทดสอบฝีเท้าซึ่งเราจะต้องพัฒนาฝีเท้าเราขึ้นมานะครับเพื่อที่จะมีเป้าหมายไปฟุตบอลโลกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ให้กำลังใจนะครับทีมชาติหญิงของเราเนี่ยตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะคึกคักนะในทัวร์นาเมนต์สองทัวร์นาเมนต์คือ Pink Lady Cup นะครับแล้วก็ Four Nation Tournament ที่ออสเตรเลียนะครับ ช่วงนี้มาแรงเป็นที่สนใจนะครับของบรรดาแฟนบอลไทยเกี่ยวกับนักเตะลูกครึ่งไทยเวลนะครับใน ทีมชาติไทยรุ่น ยู สิบเจ็ด ปีก็คือซินวาแม็กเซสนะครับ ที่กำลังเข้าฝึกซ้อมได้ไม่กี่วันนะครับในแคมป์ ยู สิบเจ็ด แต่ผลปรากฏว่านะครับฝีเท้าของซินวาแม็กเซสลูกครึ่ง ไทยเวลคนนี้นะครับจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอะคาเดมี่นะครับ ได้เข้าตาแฟนบอลไทยนะครับได้เข้าตาโค้ชเจเด็ดมีลาภและสร้างความ ฮือฮาให้กับเพื่อนร่วมแคมป์มากพอสมควรถึงความเร็วทักษะบอล และระดับฟุตบอลของซินวาแม็กเซสนะครับแน่นอนครับเข้ามาจากสโมสรที่ค่อนข้างที่จะเป็น สโมสรใหญ่ บนโลกใบนี้เลยนะฮะ คือมาจากพรีเมียร์ลีกเนี่ย ด้วยนะครับการฝึกซ้อมด้วยหลายๆสิ่งหลายๆอย่างของซินวาแม็กเซสนะครับที่ตัวเขามีเนี่ย ทำให้เขาเพิ่งอายุสิบสี่ปีเนี่ยแต่นะครับสรีระร่างกายเทคนิคฟุตบอลของเขาเนี่ย ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่าอายุสิบเจ็ดปีของเราเลย นะครับสิ่งนี้โค้ชเจเด็ดมีลาภนะครับผู้คร่ำหวอดอยู่กับวงการฟุตบอลเด็กมาตลอดชีวิตเนี่ยถึงกับออกปากนะครับ ยอมรับว่าไม่แปลกใจเลยที่ ทำไมอ่ะ ซินวาแม็กเซสถึงนะครับเป็นนักเตะที่อยู่ในอะคาเดมี่ของสโมสรชั้นนำอย่าง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เพราะว่าฝีเท้าแล้วก็เทคนิคฟุตบอลของเขาเนี่ยมัน เหนือนะครับคิดว่าเหนือนะกว่าเด็กรุ่นเดียวกันแม้กระทั่งรุ่น ยู สิบเจ็ด เราเนี่ยก็ยังตามแทบไม่ทันนะครับ นี่เองครับเป็นสิ่งที่เราต้องจับตามองว่า นะครับตอนนี้สมาคมฟุตบอลประเทศไทยของเราเนี่ยกำลังเปิดกว้างนะสำหรับนักเตะลูกครึ่งไทยที่อยู่ทั่วโลก ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับนำเข้ามาเพื่อจะให้เกิดบรรยากาศฟุตบอลนะ ถ้านะครับมีนักเตะอย่างซินวาแม็กเซสนะครับหรือเราเอาพิรวัตรฟินบาวเข้ามาเนี่ยเอาเอราวันกาดิเย่เข้ามาเนี่ย นะครับ มันจะเกิดความเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างนะครับภายในจิตใจของนักเตะไทยที่อยู่ในประเทศไทยของเรา แน่นอนครับเด็กเราเนี่ยเก่งอยู่แล้วครับ ณัฐกิจโพสีนะครับ แล้วก็ หลายๆคนครับที่อยู่ในทีมเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นนักเตะที่มีทักษะความสามารถที่สูง นะครับแต่เมื่อเราเอานักเตะที่อยู่อะคาเดมี่ต่างประเทศหรือสโมสรชั้นนำเข้ามาในทีมเนี่ย มันจะทำให้เกิดการแข่งขันและมีการลอกเลียนแบบนะ ง่ายๆเลยถ้าถ้า ถ้าเราคิดว่าเด็กนะครับลอกเลียนแบบในทีวีใน YouTube นะครับใน สื่อต่างๆที่เขาเห็นเนี่ยแน่นอนครับเขาก็ต้องลอกเลียนแบบเพื่อน เพื่อนที่มีความสามารถสูงกว่า คือเขาให้เขารู้ว่าไอ้เหนือฟ้ามันจะมีฟ้าเนี่ย มันจะต้องแบบนั้นครับตรงนี้แหละครับมันจะเป็นแรงบีบอัดหรือสร้างสภาพสังคมการ แข่งขันและการเลียนแบบขึ้นภายในทีมของประเทศไทยให้ได้ คล้ายๆกับนะครับที่เราสร้างลีกไทยลีกขึ้นมาเนี่ยแล้วก็ใช้นักเตะต่างชาติ นะซื้อตัวเข้ามาเพื่อจะให้นักเตะไทยเราพัฒนานี่แหละ จุดนี้จะเป็นจุดที่เขาเรียกว่าก้าวกระโดด นะครับแต่ทีนี้นะครับในวงการฟุตบอลเนี่ยการก้าวกระโดดลักษณะนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องแต่ในเรื่องทางลัดเนี่ยมันไม่มีครับ ในฟุตบอลทางลัดไม่มีครับ ถ้าทางลัดก็คือการโอนตัวหรือการใช้นักเตะที่ผิดนะครับผิด ช่องทางเนี่ยเข้ามาติดทีมชาติเนี่ย มันมันมันไม่ใช่ทางลัดครับแต่ผมว่าหลงทางอะไรแบบนั้นนะเพราะว่ามันจะไม่ได้เกิดการพัฒนาอะไรกับเด็กเราที่บ้านเราเลย แต่เด็กที่เข้ามาเป็นลักษณะลูกครึ่งเนี่ย มันยิงปืนนัดเดียวนกสองตัวนะ เพราะว่าเด็กที่เข้ามาเป็นเด็กไทยครับตามกฎหมายไทยนะตามพรบปี สองพันห้าร้อยแปด นะว่าด้วยสัญชาติไทยเนี่ยเด็กเหล่านี้ซิลวาแม็กเซสนะครับหรือไคลอหรือหลายๆคนที่เข้ามาเป็นเด็กไทยครับ เพราะว่าตามกฎหมายก็สามารถมีบัตรประชาชนไทยได้ นะครับมีพาสปอร์ตไทยได้ เราได้ทั้งเด็กไทยเข้ามาได้ทั้งทั้งนะครับมิตินะครับการเรียนแบบการแข่งขันขึ้น ในทีมของทีมชาติไทยเราเอง และนะครับ เรายังได้สิ่งที่เรียกว่า ส่งเสริมวงการฟุตบอลไทยและนักเตะไทยให้ดีขึ้น แต่การโอนตัวหรือการอ่านักเตะที่ไม่ใช่ไทยเข้ามาเนี่ย มันไม่ได้อะไรเลยครับ ไม่ได้เป็นนักเตะไทยด้วย นะครับและเผลอๆนะถ้าโอนตะบี้ตะบันมาเต็มทีมเนี่ยเผลอๆนักเตะไทยจะไม่ได้ลงสนามอีก สิ่งเหล่านี้แหละครับเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเราต้องนะครับต้องระมัดระวังมากในการพัฒนาเกี่ยวกับ เด็กลูกครึ่ง นะครับที่เราดึงเข้ามาเนี่ยก็คือเป็นเด็กไทยนี่แหละ กับการพัฒนาโดยการโอนตัว จุดนี้เป็นจุดที่มันใกล้เคียงกันบางประเทศมองไม่ออกนะอะไรคือลูกครึ่งอะไรคือการดึงโอนตัวเข้ามาเนี่ย เหมือนเหมือนมันใกล้เคียงกันนะเออหน้าตาคล้ายๆออกเป็นฝรั่งเหมือนกัน แต่นะครับน้องๆเหล่านี้เป็นเด็กไทยนะครับ ซินวาแม็กเซสเป็นเด็กไทยนะครับ มีพาสปอร์ตนะครับมีตาธงชาตินะในโปรไฟล์เขาเป็นเป็นธงชาติไทยด้วย ถึงแม้ว่าเขาจะเล่นได้หลายชาตินะได้หลายประเทศอังกฤษเวลส์นะครับแต่ว่าเขาเขาก็เป็นคนไทย นะครับตรงนี้แหละครับเป็นจุดที่ผมบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันระหว่างตัวโอนกับลักษณะลูกครึ่งแต่นะครับด้วยความละเอียดอ่อนของสมาคมฟุตบอลประเทศไทยเนี่ย มาดามแป้งไม่พลาดครับ พูดง่ายๆว่าคัดเป็นนะ นะครับว่า อะไรคือข้าวเปลือกอะไรคือข้าวสารนะคัดเป็นนะครับนี่คือสิ่งที่เราจะต้องไปเรื่อยๆไปแบบมุ่งมั่นนะครับและทีนี้นะครับข่าวคราวของน้องไมค่อนคาโดโซนะขอแสดงความยินดี นะครับตอนนี้ได้เซ็นสัญญานะครับเข้า ในเป็นนักเตะรุ่น ยู สิบเจ็ด ของสโมสรบาเยิร์นมิวนิกอย่างเต็มตัวแล้วนะครับนี่เป็นสัญญาใหญ่สัญญาจริง นะฮะทำให้เรามองดูนะครับว่า เออมันเกิดอะไรขึ้นนะครับกับน้องไมค่อนคาโดโซตั้งแต่เริ่มแรกเลยที่ เขาเข้ามาในประเทศไทยกับคุณพ่อดักลาสคาโดโซนะครับเป็นหัวหอกของทีมราชบุรี เอฟ ซี นำสโมสรในไทยลีกของเรา แล้วเขาได้มาเติบโตในเมืองไทยนะครับมาเติบโตในเมืองไทยจนอายุสิบสองปี นะครับเขาก็ได้เข้า Academy คือ เอส ที บี Academy นะครับของไทยเรา จะได้เห็นได้ว่าพัฒนาการต่างๆของไมค่อนคาโดโซเนี่ย จนมาถึงวันนี้นะ ที่ผ่านมาน้องไมค่อนเขาอยากติดทีมชาติไทยแต่เขาไม่มีโอกาสเพราะว่ากฎหมายไทยเนี่ยไม่ได้เปิดโอกาสในลักษณะแบบนี้แล้วก็เราไม่มี ลักษณะที่คุยพูดคุยกับรัฐบาลให้โอนตัว เพื่อหวังผลการแข่งขันไม่มีครับในเมืองไทยเราไม่มีเนี่ย ทำให้น้องไมค่อนไม่สามารถจะโอนตัวเป็น คนไทยได้นะครับในลักษณะนักเตะไทยได้ แต่หลังจากที่เขาติดนะครับทีมพูดง่ายๆว่าตอนนี้ติดเข้าไปในทีมของบาเยิร์นมิวนิก นะครับในบุนเดสลีกาของเยอรมันไปแล้วนะครับทีมชั้นนำของโลกแล้ว และอนาคตไมค่อนดีแน่นอนครับไม่ว่าเขาจะไต่ขึ้นมายังรุ่น ยู ยี่สิบ ยู ยี่สิบสาม หรือว่าขึ้นไปสู่ชุดใหญ่ของบาเยิร์น หรือเขามีโอกาสนะครับที่จะ โดนยืมตัวหรือซื้อขายนักเตะไปสโมสรใหญ่ๆของโลกมีสูงทั้งสิ้นครับโดยไมค่อนได้ตอนนี้นะครับได้ใช้สัญชาติโปรตุเกสนะครับในการเข้าไปร่วมทีมนะในโซนยุโรปเนี่ยแน่นอนครับถ้าเป็นโปรตุเกสมันเข้าง่ายและโปรตุเกสกับบราซิลเขามีความสัมพันธ์ในลักษณะ ประวัติศาสตร์คล้ายๆกันกับอินโดนีเซียกับทางฮอลแลนด์นี่แหละครับ ทำให้น้องไมค่อนถือสัญชาติโปรตุเกสได้นะครับ ดังนั้นนะครับ จุดนี้ นะครับเรามามองกันดูนะครับว่า ไมค่อนคาโดโซเนี่ยมาเติบโตอยู่ในไทยเรียนในไทยนะครับเป็นเด็กราชบุรีนี่แหละนะครับแล้วก็เข้ามาใน Academy เอส ที บี นะครับซึ่งเป็น Academy ของไทยเนี่ย แล้วทำไมฝีเท้าของไมค่อนจึงโดดเด่น นะครับสิ่งเหล่านี้ผมบอกไปเลยครับมันอยู่กับสภาพแวดล้อม ครอบครัว วิธีการคิด ของคุณพ่อดักลาสคาโดโซนี่แหละ ที่แน่นอนครับตั้งแต่อายุ นะครับเริ่มเตะฟุตบอลเป็นนะครับสี่ขวบห้าขวบ มาจนถึงอายุสิบเอ็ดปีสิบสองปีเนี่ย แน่นอนครับดักลาสต้องเป็นคนดูแลฝึกสอนและทำให้น้องไมค่อนเนี่ยมีอุดมคติ ที่ดีนะมีความคิดที่ดีกับฟุตบอล ทำให้ไมค่อนเนี่ยมีจิตใจส่วนหนึ่งเนี่ยอยู่กับฟุตบอล ซึ่งหลักการนี้เป็นหลักการที่เราควรจะฝึกสอนเด็กเราเนี่ย นะครับให้มี มีจิตใจที่รักลูกฟุตบอลเนี่ยเล่นยังไม่ได้ก็ต้องให้ให้ถือฟุตบอลเล่นก่อนนะครับให้มีความชอบลูกกลมๆเนี่ย นะครับแล้วก็อุดมคติของนักเตะอย่างดักลาสเนี่ยที่เขาสอนลูกเขาเนี่ย นะครับวิธีการคิดในครอบครัวเนี่ยมันก็แตกต่าง นะครับความอยากจะได้ชัยชนะ แรงกระตุ้นต่างๆเนี่ยมันต้องมี แล้วก็การดูแลร่างกายดูคุณพ่อเป็นตัวอย่าง สิ่งเหล่านี้นะครับมันมันมันเกิดขึ้นจากภายในจริงๆ จนมาเข้า Academy มาตรฐานคือ เอส ที บี Academy ตอนนี้นะครับ เอส ที ดี เอส ที บี Academy มีชื่อเสียงเขาคงโด่งดังไปทั่วโลกแล้วล่ะครับ เพราะว่าทางบาเยิร์นมิวนิกได้ออกมา ประกาศนะครับในการติดตัวของไมค่อนคาโดโซเข้ากับ Academy เขาเนี่ย นะครับอย่างเป็นทางการไปแล้ว ทำให้ เอส ที บี Academy เนี่ยมีชื่อเสียงพอสมควรครับว่าผลิตเด็ก นะครับไปยัง สโมสรใหญ่ๆของโลกได้นะซึ่งที่ผ่านมาไมค่อนก็ขอบคุณ เอส ที บี ว่าส่งเสริมน้องเข้ามาตลอด นะครับส่งเสริมน้องเข้ามาตลอดรวมทั้งคนไทยทุกคน ที่ให้การดูแลเขานะครับถือว่าน้องไมค่อนเนี่ยจิตใจจริงๆอ่ะเขารักเมืองไทย ทั้งชีวิตแล้วครับเติบโตมาก็อยู่เมืองไทย นะครับก็คิดว่านะ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผมพยายามมองว่าทำไมไมครอนหรือซินวาแม็กเซสเนี่ย นะครับถึงมีความสามารถ นะครับ แทบจะว่าเหนือกว่านักเตะไทยต้องพูดตรงๆกัน เพราะว่าการที่ไมคอนติดบาเยิร์นมิวนิกในขณะที่เด็กเราไม่ติด นะครับซินวาแม็กเซสมาซ้อมในสนาม ลูก เทิร์นลูกวิ่งเราเนี่ยของเขาเนี่ย มันเหนือกว่าเด็กไทยได้ยังไง นะครับเพราะอะไรครับเพราะจิตใจลึกๆภายในนะครับแรงที่อยากจะเอาชนะแรงกระตุ้นต่างๆ บรรยากาศการฝึกซ้อมบรรยากาศภายในครอบครัว และวิธีคิด นะครับในเรื่องฟุตบอลเนี่ยว่าเขาเล่นฟุตบอลเพื่ออะไร สิ่งต่างๆเหล่านี้แหละครับเป็นสิ่งที่มันเป็นสภาวะแวดล้อมที่เราต้องตัดคำว่า สบายสบายไทยแท้เนี่ยออกไปเลย ถ้าคิดจะเป็นนักกีฬาเนี่ย เราต้องคิดจะแข่งขันในระดับโลกไปเลย เช่นเดียวกันครับที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาต้องการเนี่ย เป็นแชมป์โลกนะครับในปี สองพันห้าสิบ ผมคิดว่าญี่ปุ่นจะได้เป็นแชมป์โลกเร็วกว่านั้นนะ เร็วกว่าเป้าหมายเขานะ ผมให้ไม่เกินไม่เกินปี สองพันสี่สิบ เนี่ย ญี่ปุ่นจะได้เป็นแชมป์โลกเร็วกว่าเป้าหมาย สองพันห้าสิบ ของเขา สิบ ปี นะผมทำนายไว้เลยเพราะว่าตอนนี้ญี่ปุ่นพัฒนาเร็วมาก พัฒนาขึ้นมาเร็วมาก นะครับ เหมือนกันกับโค้ชท่านหนึ่งครับได้บอกว่า นักเตะไทยเราเนี่ยเวลาพูดถึงความฝันเนี่ยอยากจะไปฟุตบอลโลก แต่เด็กญี่ปุ่นเนี่ยความฝันของเด็กญี่ปุ่นเนี่ยอยากจะไป อยากจะเป็นแชมป์โลกนะครับ อยากจะไปเล่นในในสโมสรใหญ่ในอังกฤษนะ หลายสิ่งหลายอย่างเหล่านี้มันมันเป็นสิ่งที่แตกต่างจากเด็กเรา อุดมคตินี่แหละครับที่เราต้องบรรจุบรรจุลงไปกันเยอะๆมุมมองนะวิธีคิด ความรับผิดชอบ พูดง่ายๆว่าฟังเพลงต้องฟังเพลงจังหวะใหม่เลย นะครับเราอาจจะ ชอบฟังเพลงในลักษณะที่เรื่อยๆเอื่อยๆ เราจะต้อง <laughs> คล้ายๆว่าเราต้องฟังเพลงที่ หนักขึ้นนะเป็น heavy metal นะครับหรือว่าเป็น hip hop เป็น trap นะครับแต่ trap hip hop heavy metal thrash เพลงเหล่านี้เนี่ยเต็มตลาดนะ แต่ทำอย่างไรเราจะฟังฟังระดับสูงอย่าง Aerosmith นะครับฟัง trap นะครับที่เป็นเพลง คือพูดง่ายๆว่าต้องพัฒนาวิธีคิดของเด็กให้ขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งอะนะครับ คือเขาเรียกว่าคุณภาพอะ คือคือของจริงถ้าเรามองว่าซินวาแม็กเซสของจริง นะครับแน่นอนครับ ในระดับการการมีอารมณ์ ในการเล่น passion ในการเล่นเนี่ยมันก็มีคำว่าของจริงเหมือนกัน มันคือหัวใจมันคือวิธีคิด นะครับระดับความคิดจังหวะการคิด มันต้องมีชั้นมีเชิง สิ่งเหล่านี้เนี่ย ผมคิดว่านะสภาวะ สภาวะแวดล้อมเนี่ยมันสามารถสร้างได้ ถ้าเกิดว่าอยู่ในครอบครัวที่ ไม่พร้อมแน่นอนครับมีนักเตะหลายคนเนี่ย มันไม่จำเป็นจะต้องไมคอนคาร์โดโซที่อยู่กับดักลาสคาร์โดโซหรอกเพราะคุณพ่อเขาเป็นนักเตะนี่ นะครับแต่คุณพ่อคุณแม่ของผมเนี่ยเป็นชาวไร่ชาวนาธรรมดาหรือเป็นพ่อค้านะครับเป็นข้าราชการเนี่ย มันไม่เกี่ยวครับมันอยู่กับตัวน้องอะไร มันอยู่กับว่าตัวน้องอ่ะ นะครับ จะนะครับมีมิติความคิดและมีการไขว่คว้าหาความรู้ ไขว่คว้าหาสิ่งที่ดีที่สุด เข้ามาใส่ตัวน้องนะ มากแค่ไหน และสังคมเราต้องเอื้ออำนวยด้วย ในวิธีคิดพื้นฐานเขาเรียกว่าเทรนด์หรือกระแสในประเทศเราเนี่ย มันจะต้องมีเหตุมีผล ได้เรื่องได้ราวด้วย ไม่ใช่เต็มไปด้วยสิ่งไร้สาระ นะมันมันมันต้องบอกมันต้องชื่นชมคนดีอ่ะพูดง่ายๆมันต้องมีกระแสการชื่นชมนะชื่นชมนักเตะที่มีคุณภาพ แล้วเวลาชื่นชมเราต้องชื่นชมให้ให้ถูกจุดด้วย นะครับไม่ใช่ฮือฮาธรรมดานะครับ เราต้องชื่นชมว่าเออเด็กคนนี้เนี่ยมีวิธีคิดที่ดีนะมีโอกาสมีอนาคต หลายคนก็คงสงสัยว่า นะครับเมื่อก่อนใครจะสนใจแล้วครับธนาวุฒิโพชัย นะครับ ไม่มีใครสนใจหรอกครับ แต่ผมเป็นคนพูดนะว่าธนาวุฒิโพชัยน่าจับตามองมากบางคนก็บอกว่าเออก็เล่นอย่างนั้นอย่างนั้นแหละที่ผ่านมาตั้งแต่ ปีสองพันยี่สิบสี่เห็นธนาวุฒิเล่นมาเรื่อยๆก็ไม่เห็นโดดเด่นอะไร นะครับแต่ผมบอกครับว่าผมมาเห็นมาเห็นแววธนาวุฒิชัดเจนเนี่ยตอน แข่งขันกับอิรักในในช่วงรอบคัดเลือกเอเชียนคัพที่ บุรีรัมย์ ผมบอกไว้เลยครับผมพูดเลยก่อนจะแข่งแล้วว่าธนาวุฒิฉายแน่งานเนี้ย จับตามองให้ดีเด็กคนนี้นะครับ เพราะอะไรครับเพราะว่าเรามีมีความละเอียดดูแล้วครับจังหวะเข้ามาขึ้นมาอย่างนั้นละ นะครับแต่ธนาวุฒิโพชัยต้องพัฒนาขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะ เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับธนาวุฒินี่มันเกิดขึ้นจากอะคาเดมี่ครับ มันเกิดขึ้นจากการหล่อหลอมนะของหนองบัวพิชยะ นะครับแล้วก็การหล่อหลอมของ นะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด บุรีรัมย์อะคาเดมี่นี่แหละ ทำให้เด็กเขาค้นพบจุดพีคของตัวเอง เช่นเดียวกันกับ นะครับเจ้าแบงค์สุพนัทเหมือนตา ที่เขาอยู่เบลเยียมไม่ใช่เขาไม่ได้ประโยชน์อะไรนะ ได้ประโยชน์มาเต็มๆครับ และสิ่งที่เขาเก็บเกี่ยวมาจากเบลเยียมนี่แหละทำให้เขาระเบิดฟอร์มได้ในตอนนี้ เพราะมันลงล็อกลงตัวได้ก็เพราะเขาไปสัมผัสสิ่งเหล่านี้มานะครับประสบการณ์ชีวิตนี่สำคัญมาก สิ่งเหล่านี้ทำไงครับมันจะเกิดขึ้นในประเทศไทยเราได้ ก็ด้วยคุณภาพโค้ชนะการส่งเสริมจากสมาคมฟุตบอลประเทศไทยเนี่ยคุณภาพโค้ชวิธีคิด ของสังคมวิธีคิดของผู้ใหญ่ นะครับแล้วก็คุณภาพของโค้ชที่มีวิธีคิดที่ถูกต้อง จุดนี้เราต้องร่วมกันนะครับให้กำลังใจและ ช่วยกันนะครับในฐานะครอบครัวฟุตบอลไทยเนี่ย ทำให้คุณภาพวิธีคิดในวงการฟุตบอลไทยของเราเนี่ยมันไปตรงและไปถูกต้อง เราจะต้องชมเชยยกย่องสิ่งที่มันดี นะครับไม่ใช่ไปทำลายมันนะ นะครับแล้วก็พยายามกำจัดสิ่งที่มันเข้ามารบกวนและทำให้ passion วิธีคิดอุดมคติที่มันผิดๆเนี่ย ให้มันเกิดขึ้นในวงการฟุตบอลไทยเนี่ยให้ลดน้อยลงที่สุด จุดนั้นมันจะเริ่มหล่อหลอมเด็ก นะครับให้กลายเป็นนักเตะอย่างซิลวาแม็กเซสได้ ให้กลายเป็นนักเตะอย่างไมคอนคาร์โดโซได้ เราอย่าไปชื่นชมในสิ่งที่ที่มันไม่ถูกต้อง และส่งเสริมในสิ่งที่มันถูกต้อง จุดนี้แหละครับ เขาเรียกว่าบรรยากาศฟุตบอล หรือกระถางต้นไม้ของฟุตบอลไทย จะต้องเพิ่มความเข้มข้น นะครับขึ้น ให้มันเป็นธรรมชาติ นะครับ เมื่อมันเป็นธรรมชาติแล้วมันจะไม่หนักครับ เช่นเดียวกันกับฟุตบอลญี่ปุ่นตอนนี้เด็กญี่ปุ่นเขาสบายสบายขึ้นมาเนี่ยเขาก็เก่งแล้วนะครับ เขาไม่จำเป็นต้องไปกดดันอะไรตัวเอง เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า บรรยากาศฟุตบอลภายในประเทศเขาเนี่ยเป็นบรรยากาศที่ดีแล้วไงครับ มันก็เลยสามารถเป็นฟุตบอลญี่ปุ่นอย่างเป็นธรรมชาติได้ นี่แหละครับคือบั้นปลายของการสร้างโรงงานของโค้ชอิชิระบบ Japan Way ที่มันจะเกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติในประเทศไทย แน่นอนครับ อนาคตเราจะเห็นนักเตะอย่างซิลวาแม็กเซสนะครับ เราจะเห็นนักเตะอย่างไมคอนกาเดโซเนี่ยเกิดขึ้นมากมายในประเทศไทยได้ เพราะถ้าเราจับจุดถูกว่าทำไมหรือ ซิลวาแม็กเซสไมคอนกาเดโซถึงเก่ง ทำไมหรือธนวิธนวุฒิโพชัยมา peak ในแมตช์สุดท้ายที่เจอกับซีเรีย ทำไมหรือสุพนัทเหมือนตากลับจากเบลเยียมมา เขาถึงมีฝีเท้าแบบนี้ ถ้าเรานะครับ ไขปริศนานี้ได้และทำให้เกิดบรรยากาศเหล่านี้ขึ้นได้ในวงการฟุตบอลไทย สังคมจะหล่อหลอมนักเตะ และนักเตะจะตอบแทนสังคม ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นวัฏจักร ขอให้ไปถึงวันนั้นให้ได้ครับ
สองพันยี่สิบสี่ ปีทองฟุตบอลไทยศักราชยุคใหม่ฟุตบอลไทยที่เป็นเวหัวใจศรัทธามาดามแป้งนักฟุตบอลลงแข่งหัวใจยุคใหม่ก้าวไกลในแพ้ชันชีอีเชิญชันแท็กติกเข้าขั้นสากลระเบิดไกลในผลงานมาตรฐานฟุตบอลไทย แค่เราวันไทยเฮเจ้ายุงเทพรักสันแดนสุรินทร์ที่ระดาข้ามประเทศโอลิมปิกลียงกำลังหลักจนคนไทยรู้จักลีลาวันตัวของจริงมาถึงซิลวาเม็กซิที่ได้จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจ้าหนูฝีเท้าของขันนครสวรรค์ มาดาไทยเราก็มายศกรบุรพาชุดนี้มีศรัทธาแฟนบอลไทย แค่แล่นรันธนกิจเชิงใจสักธรรมดาสักทีในปรมิละอองดีเพียดังและสวรรค์ชัยวัฒนมาแต่ไม่พ้นบุพานประชาศรัทธากลับมาฟุตบอลไทยยังปลัดเราเกรงเกินฟุตบอลโลกครั้งต่อไปเราเจอกัน Thai football ช้างศึก ดี เอ็น เอ Thai warrior grandchildren of grandparents fighting hard fate everyone knows fighters from Thailand Football tactics, long-lasting prestige. Thai football standards, famous in Asia. ช้างศึก ดี เอ็น เอ ช้างไทยลูกหลานปู่ย่าใจสู้สักทาใครก็รู้นักสู้จากแดนไทย ฉันเชิญฟุตบอลนี้แต่ก่อนมาวันนาศักดิ์ศรีมาตรฐานฟุตบอลไทยเลือไกลในเอเชีย สองพันยี่สิบสี่ ปีทองฟุตบอล ไทยศักราชยุคใหม่ฟุตบอลไทยที่แปลงเวหัวใจศรัทธามาดามแป้งนักฟุตบอลลงแข่งหัวใจยุคใหม่ก้าวไกลไม่แพ้ฉัน อิชิอิฉันฉันแทคติกเข้าขั้นสากลระเบิดไกลในผลงานมาตรฐานฟุตบอลไทย เฮราวันกริเยเจ้ายุ่งเทพรักสันแดนสุรินทร์ถึงระดาข้ามประเทศไปโอลิมปิกลียงกำลังหลักจนคนไทยรู้จักลีลาระวันคำตว่าของจริงมาถึงซิลวาเม็กซิกที่จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจ้าหมูฝีเท้าเขาขั้นนครสวรรค์ธรรมดาใครรอก็มายศกรบุรพาชุดนี้มีศรัทธาแฟนบอลไทย แค่แลนด์ธนกิจเชิงใจสักธรรมดาสักที่ไหนปรเมศละอองดีเพียรและสวัสดิ์ชัยวัฒนมาแต่นพลบุพาประชาศรัทธากลับมาฟุตบอลไทยยังปลักเราเกรงไกลฟุตบอลโลกครั้งต่อไปเราเจอกัน